สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า A Haunting in Venice เป็นเรื่องราวของโปโลนักสืบชื่อดังนะครับที่ได้เกษียณจากชีวิตการทำงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เวนิสประเทศอิตาลีแต่ว่ามันก็ยังไม่วายนะครับที่มีผู้คนมาขอความช่วยเหลือจากเขาให้ไปช่วยไขคดีและนี่ก็คือคดีฆาตกรรมที่เขาได้ออกไปไขความจริงให้ปรากฏแล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่โปโลยอดนักสืบชื่อดังเขาตื่นมาที่เมืองเวนิสประเทศอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเช้าวันนี้ผู้คนต่างก็ดำเนินชีวิตตามแบบฉบับของเมืองเวนิสที่อาศัยเส้นทางทางน้ำในการเดินทางและก็พักอาศัยโปโลนั้นวางมือจากการเป็นนักสืบนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตวัยเกษียณแต่จนแล้วจนรอดก็ยังมีคนมาต่อแถวหน้าบ้านของเขาเพื่อขอความช่วยเหลือจนโปโลต้องมีบอดี้การ์ดมาคอยจัดการไม่ให้คนเข้าถึงตัวของเขาแล้วเช้าวันหนึ่งนะครับขณะที่โปโลนั่งพักผ่อนอยู่ในบ้านบอดี้การ์ดก็มาบอกเขาว่ามีผู้หญิงมาขอพบแต่โปโลน่ะเคยสั่งห้ามว่าไม่ต้องการพบใครแต่พอเขารู้ว่าเธอคือโอลิเวอร์นักเขียนที่เป็นคนที่เคยรู้จักโปโลก็เลยอนุญาตให้เธอเข้าพบได้โอลิเวอร์นั่นเป็นนักเขียนชื่อดังนะครับเธอต้องการให้โปโลน่ะไปกับเธอเพื่อไปดูงานปาร์ตี้วันฮาโลวีนของเด็กๆโปโลก็เลยยอมตกลงไปเที่ยวกับเธอนะครับและระหว่างที่ทั้งคู่นั่งคุยกันอยู่โอลิเวอร์ก็ได้เอาเรื่องของการเข้าองค์ทรงเจ้าในหนังสือมาให้โปโลดูว่าที่วันงานฮาโลวีนน่ะจะมีการทรงเจ้าของคนที่ชื่อว่าจอยเลโนซึ่งเธอเองก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เธอคิดว่าจอยน่าจะเป็นพวกหลอกลวงแต่เธอก็มีโอกาสได้ไปดูจอยเข้าทรงมาแล้วและมันก็ดูน่าเชื่อถือมากเธอก็เลยอยากให้โปโลน่ะไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้มันกระจ่างเขาบอกว่าคนพวกนี้เล่นมายากลหลอกลวงโอลิเวอร์ก็บอกให้เขาไปดูในคืนปาร์ตี้วันฮาโลวีนที่จะจัดให้พวกเด็กๆที่อาคารพาลาโซและพอยามค่ำคืนมาถึงนะครับโปโลก็ได้เดินทางไปยังอาคารพาลาโซทางเรือเหมือนกับคนอื่นๆและพอไปถึงอาคารเขาก็ได้เจอกับโอลิเวอร์พร้อมกับบอดี้การ์ดของเขาและที่นี่มันก็มีเรื่องเล่าลือว่าเป็นบ้านผีสิงด้วย และพองานเริ่มนะครับลาวินน่าเจ้าภาพที่เป็นเจ้าของบ้านพร้อมกับโอก้าผู้ดูแลบ้านต่างก็เชื้อเชิญแขกและบรรดาเด็กๆให้มาสนุกสนานกับงานปาร์ตี้ฮาโลวีนชวนขนหัวลุกแล้วขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกันอยู่นั้นนะครับก็มีลีโอเด็กหนุ่มคนหนึ่งกลับไม่สนุกเหมือนกับคนอื่นๆเขาได้แต่นั่งอ่านหนังสือซึ่งความคิดของเขาไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไปลีโอนั้นอยู่กับเฟริยาพ่อของเขาที่เป็นหมอนะครับและก็ถูกลาวิน่าเจ้าของบ้านจ้างมาดูแลสุขภาพของเธอในบ้านหลังนี้แล้วตอนนั้นเองโอก้าผู้ดูแลบ้านก็นั่งชื่นชมโอลิเวอร์เพราะเธอเป็น เอฟ ซี ตัวยงของโอลิเวอร์เหมือนกัน ทางด้านของปัวโลนะครับเขาก็เดินสำรวจบริเวณบ้าน จากนั้นก็มานั่งฟังโอลิเวอร์เล่าเรื่องความลี้ลับของบ้านหลังนี้ เธอบอกว่ามันเป็นบ้านผีสิง ซึ่งก่อนหน้านี้อาลิเซีย ลูกสาวของเจ้าของบ้านน่ะได้ตกลงมาจากตึกชั้นบน แล้วก็ลงไปเสียชีวิตในน้ำ ผู้คนมักจะเห็นเด็กผู้หญิง ยืนอยู่บนกำแพงบ้าน โปโลก็บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าโกหก เขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย โอลิเวอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะรู้เอง เพราะเธอกำลังรอคนทรงเจ้ามาที่นี่เพื่อมาเรียกวิญญาณ ทางด้านของหมอเฟริยาเองก็ป่วยหนักนะครับ ต้องมีลูกชายอย่างลีโออ่ะคอยให้ยา แต่เฟริยาก็ได้รับปากที่จะดูแลลาวินน่า นั่นก็เลยทำให้สองพ่อลูกต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้ และระหว่างที่โปโลและลาวิน่าคุยกันเรื่องบ้านหลังนี้นะครับ ลาวิน่าก็ยังคงโศกเศร้าเสียใจที่ยังลืมเหตุการณ์ที่ลูกสาวตกลงมาตายไม่ได้ แล้วไม่นานนะครับจอยคนทรงเจ้าก็มาถึง แม่บ้านโอก้าก็มาเรียกลาวิน่าให้ไปพบกับจอย และพอทุกคนมาพร้อมกันนะครับ โปโลก็ได้ปะทะคารมกับจอย เขาบอกว่าเธอเป็นพวกต้มตุ๋น เขาไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรทั้งนั้น จอยก็เลยบอกแค่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะรู้เอง และจอยนะครับ เธอก็มาพร้อมกับผู้ช่วยสาว แล้วตอนนั้นเองนะครับ จู่ๆโคมไฟระยะก็ได้ตกลงมาแตกทำให้โปโลอึ้งไปเลย แต่มันก็ไปเข้าทางพวกคนทรงนะครับ แล้วบรรยากาศมาคุกก็เริ่มขึ้น พวกเด็กๆต่างก็รีบจะกลับบ้าน โปโลก็เลยต้องรีบพิสูจน์ข้อเท็จจริง เรื่องโคมไฟที่ตกลงมา และเขาก็พบว่าบนเพดานน่ะมีน้ำซึมทำให้ผิวพื้นมันอ่อน และพอมีแรงสั่นสะเทือน ก็เลยทำให้โคมไฟตกลงมาจากนั้นนะครับ พวกเขาก็จะไปทำพิธีกันบนห้องของอลิเซียที่ชั้นบน ก่อนจะเข้าห้อง โปโลก็สังเกตเห็นกุญแจที่ไขเข้าห้อง ก็เลยถามโอก้าว่ามีใครเข้ามาในห้องนี้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า โอก้าก็บอกว่าไม่มี ห้องของอลิเซียน่ะถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพเดิม โปโลก็เลยเดินสำรวจและก็สังเกตสิ่งต่างๆในห้องนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มทำพิธีเข้าทรงกันแล้วแม่บ้านโอก้านะครับ ก็ได้เล่าเรื่องของอลิเซียตอนเด็กๆ และก่อนที่เธอจะตายให้โปโลฟัง ว่าก่อนที่อลิเซียจะตายอ่ะเธอได้พบรักกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าแม็กซิม ทั้งคู่ได้มั่นหมายกัน แต่ทว่าทั้งสองคนน่ะก็มีอันต้องเลิกลากันไป ก่อนจะตายอลิเซียก็มีอาการหวาดกลัว เห็นภาพอะไรต่างๆ นอนทรมานอยู่บนเตียงเหมือนถูกผีเข้า โดยมีลาวินน่าแม่ของเธอเฝ้าอยู่ไม่ห่าง แต่พอคลาดสายตาอลิเซียก็ตกลงมาตาย แถมตอนนี้ยังมีจอยมาคอยรบกวนวิญญาณของเธออีก จากนั้นนะครับทุกคนก็เข้ามาทำพิธีในห้อง ก่อนที่จะเริ่มแม็กซิม อดีตคู่หมั้นหนุ่มของอลิเซีย และคู่หมั้นคนใหม่ของเขาก็ได้ขอเข้าร่วมพิธีด้วย เพราะทั้งคู่มีบัตรเชิญให้มา แต่วาลิน่าก็พยายามกีดกันนะครับ เพราะเธอไม่ได้เป็นคนเชิญ แม็กซิมก็เลยเอาการ์ดเชิญออกมาให้ดูนะครับ จนลาวิน่าต้องยอมให้ทั้งคู่เข้ามา จอยก็เริ่มทำพิธีคล้ายๆกับผีถ้วยแก้วนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นเครื่องพิมพ์ดีดแทน ถ้าหากวิญญาณต้องการจะสื่ออะไร นิ้วของจอยก็จะกระดิก แล้วมันจะทำให้แป้นพิมพ์ดีดสามารถพิมพ์ได้เอง โปโลก็แอบสังเกตนะครับ เขาเห็นจอยทำพิธีเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนที่มาดู แต่แล้วโปโลก็กระชากหน้ากากคนที่แอบซ่อนอยู่ในห้องที่ช่วยบังคับแป้นพิมพ์ดีดออกมา ซึ่งก็คือนิโคลัส เด็กหนุ่มที่ถูกจอยว่าจ้าง ให้มาช่วยแหกตาคนที่มาดู นั่นก็เลยทำให้จอยเสียหน้านะครับ แล้วไม่นานจอยก็ได้แสดงอาการผีเข้า แต่ทว่าตอนนี้เสียงของเธอเปลี่ยนไปเป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงของอาลิเซีย ทำให้ลาวิน่าตกใจนะครับ คิดว่าเป็นเสียงของลูกสาวจริงๆ จอยก็อ้างว่าอาลิเซียได้มาเข้าสิงและตะโกนร้องบอกว่าเธอถูกฆาตกรรม โดยตอนนั้นก็มีชื่ออักษร เอ็ม ที่พิมพ์ดีด และเมื่อวิญญาณออกจากร่างไปแล้ว ทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ จากนั้นนะครับ โปโลก็ได้เดินออกจากห้องไปเพื่อสำรวจอะไรบางอย่าง โอลิเวอร์ก็เดินตามเขาไปด้วย แล้วก็บอกว่าเห็นแล้วใช่ไหม ซึ่งโปโลเองก็ยังจับผิดจอยไม่ได้นะครับ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แค่เขาว่ายังจับผิดไม่ได้เท่านั้นเอง โอลิเวอร์ก็เลยบอกให้เขาว่าหยุดพิสูจน์ซะ ปล่อยให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป เธอจะได้เขียนหนังสือให้ดังระเบิดไปเลย แต่โปโลก็ไม่ยอมนะครับ เขายังคงเดินหน้าสืบต่อไปให้ได้แล้วฉากก็ตัดมาที่ในห้องนะครับ หมอฟาริยาก็ตรวจดูอาการของจอยส์ เธอยังคงพูดเรื่องวิญญาณที่ดุร้ายของที่นี่อยู่ และเรื่องที่โอลิเวอร์จะนำไปเขียนหนังสือ ซึ่งจะทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังไปด้วย โปโลก็บอกว่ามันเป็นการต้มตุ๋น ผู้คนน่ะไม่มีวันเชื่อเรื่องพวกนี้หรอก สักพักนะครับ จอยก็ได้เดินออกจากห้องไปเพื่อขอตัวกลับก่อนขณะที่โปโลก็เดินสำรวจในห้องอย่างละเอียดอีกที และเขาก็เห็นลูกแอปเปิลวางอยู่ใกล้อ่างน้ำที่เด็กๆทิ้งไว้ในการเล่นเกม เขาลองดำน้ำไปในอ่าง แล้วก็มีคนแอบเข้ามากดน้ำเขานะครับ จนเขาเกือบจะตาย ดีที่บอดี้การ์ดของเขาเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แต่ทว่าคนร้ายก็ยังหนีไปได้บอดี้การ์ดนะครับก็ถามโปโลว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วตอนนั้นเอง พอนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องของจอยดังขึ้น พอทุกคนวิ่งมาดูก็พบว่าเธอได้ตกลงมาตายแล้ว บอดี้การ์ดก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ ทุกคนต่างก็ถกเถียงเรื่องการตายของจอย จากนั้นแม่บ้านโอก้าก็ได้เอาน้ำชามาเสิร์ฟให้กับโปโล ส่วนหญิงสาวคนสนิทผู้ช่วยของจอยก็กำลังวิตกว่านายจ้างของเธอตายแล้ว เธอจะทำยังไงต่อไปดีขณะที่แม่บ้านโอก้านะครับก็วิตกที่เธอจะต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ถึงตอนเช้า จากนั้นโปโลก็รีบมาปิดประตูขังคนทั้งหมดไว้ในบ้าน แล้วก็บอกให้ทุกคนทราบว่าการที่จอยถูกฆ่าน่ะเพราะตอนวิญญาณมาสิงร่างของเธอแล้วบอกว่ามีการฆาตกรรมอาลิเซีย และจากนั้นเธอก็ถูกทำร้าย เขาจำเป็นให้ทุกคนต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็บอกให้บอดี้การ์ดว่าอย่าให้ใครออกจากบ้านหลังนี้ไปโดยเด็ดขาดจากนั้นนะครับเขาก็เริ่มไล่สอบสวนคนที่อยู่ในบ้านทีละคน เริ่มจากโอลิเวอร์ เขาขอให้โอลิเวอร์เป็นผู้ช่วยในการสอบสวน โดยให้เธอไปตามลาวิน่ามาพบ แล้วลาวิน่านะครับก็พาโปโลไปชมสวนดอกไม้ที่เธอปลูก แล้วก็นำผึ้งป่า โปโลยังรู้อีกว่าเธอไม่ชอบแม็กซิม อดีตคู่หมั้นของอาลิเซีย ลาวิน่าก็อ้างว่าแม็กซิมจะจับลูกสาวของเธอ เพราะคิดว่าเธอรวย แต่พอรู้ว่าเธอไม่มีเงิน เขาก็เลยขอเลิกกับอาลิเซีย นั่นก็เลยทำให้เธอดีใจมาก และจากนั้นอาลิเซียก็เริ่มป่วย แล้วต่อมาแม่บ้านโอกานะครับก็ถูกเรียกมาสอบเป็นคนต่อไปโปโลได้รู้ว่าเธอเป็นคนกลัวผีมากและเมื่อก่อนน่ะเธอก็เคยบวชชีและชื่อทางศาสนาของเธอก็คือมาริยาซึ่งมันก็มีตัวอักษร เอ็ม เหมือนกับที่จอยบอกว่าคนที่ฆาตกรรมอาริเซียน่ะในชื่อจะมีตัวอักษร เอ็ม ด้วยและระหว่างที่โปโลสอบแม่บ้านอยู่นะครับเขาก็ได้ยินเสียงของเด็กและหมอฟาริยาก็เป็นคนถูกสอบสวนคนต่อไปโปโลก็ได้ถามถึงบาดแผลที่ศพของจอยตลอดจนถึงเวลาที่เธอตายทำให้หมอเกิดความเครียดนะครับหมอก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปรบในสงครามจนเกิดภาวะทางจิตและพอสงครามสงบลงเขาก็ไม่ได้รักษาคนป่วยอีกเลยแต่จำเป็นต้องมารักษาคนในตระกูลของลาวิน่าเพราะว่าเขาว่าหลงรักเธอและโปโลก็ถามเรื่องการรักษาอาริเซียก่อนที่เธอจะตายหมอก็บอกว่าก่อนจะตายอ่ะอาริเซียมีอาการเหมือนคนเป็นโรคประสาทเขาต้องให้ยานอนหลับกับเธอแล้วตอนนั้นเองนะครับโปโลก็รู้สึกว่าสมองของเขาอ่ะมีบางอย่างผิดปกติแล้วเขาก็ได้มาเจอกับลีโอลูกชายของหมอเฟริยาที่มารอพบเขาเหมือนกับว่าลีโออยากจะบอกอะไรบางอย่างลีโอบอกว่าพ่อของเขาเป็นคนจิตใจอ่อนตกใจง่ายเหมือนกับโปโลในตอนนี้แล้วลีโอก็ได้บอกเวลาที่จอยตายนะครับเพราะตอนนั้นน่ะเขาอยู่กับผู้ช่วยหญิงคนสนิทของเธอจากนั้นนะครับโปโลก็ได้ขอตัวไปพบกับโอลิเวอร์เขาต้องการจะคลี่คลายคดีก่อนที่ตำรวจจะมาถึงเขาให้โอลิเวอร์เรียกผู้ช่วยของจอยทั้งสองคนมาสอบเป็นรายต่อไปแล้วทั้งสองคนนะครับก็สารภาพว่าพวกเธอได้ปลอมพาสปอร์ตมาพ่อแม่ของพวกเธอตายแล้วเหลือแค่พี่น้องเพียงสองคนและพวกเธอก็ต้องหลบหนีมาลักเล็กขโมยน้อยจนมาพบกับจอยมันทำให้ชีวิตของพวกเธอดีขึ้นไม่อดอยากเหมือนเดิมและทั้งสองคนนะครับก็ยอมรับว่าสิ่งที่จอยทำเป็นการหลอกลวงมันเป็นการแสดงละครหลอกผู้คนหากเป็นไปได้พวกเธออยากจะไปตั้งหลักอยู่ที่อเมริกามากกว่าที่จะอยู่กับจอยส์แล้วโปโลนะครับก็จับได้ว่าพวกเธอได้แอบขโมยเงินที่ทรงเจ้าและพยายามจะหลบหนีแต่ก็ถูกจับได้ซะก่อนแล้วต่อมานะครับโปโลกับลีโอก็ได้ยินเสียงของเด็กมันน่าจะมีคนอื่นแอบอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยแล้วตอนนั้นเองก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแต่พอรับสายแล้วกลับไม่มีเสียงตอบโปโลก็เลยเอาโทรศัพท์มาฟังนะครับดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงน้ำอยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้เขาก็เลยวิ่งไปหาต้นตอของเสียงจนได้เข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอกับนกกระตั้วสีขาวที่ตกใจแล้วก็ยังมีเด็กน้อยที่เข้ามาตอนหัวค่ำในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนโปโลก็เลยถามเด็กน้อยว่าเห็นเหตุการณ์ที่จอยตายหรือเปล่าเด็กน้อยยังไม่ทันตอบอะไรนะครับก็มีคนเข้ามาพอดีเด็กน้อยก็เลยต้องหลบไปก่อนแล้วจังหวะนั้นเองทั่วทั้งบ้านก็ได้ยินเสียงกระแทกแล้วก็สั่นไหวทุกคนวิ่งมารวมกันแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นโปโลก็บอกว่าเสียงมันอยู่ที่ห้องใต้ดินพวกเขานะครับก็เลยพากันไปที่นั่นแล้วก็ไปเจอกับที่กักขังเด็กๆจนตายแล้วก็มีพายุกระแทกเรือกับตัวอาคารทำให้เกิดเสียงดังจากนั้นหมอเฟริยาก็มีปากเสียงกับแม็กซิมนะครับพวกเขาชกต่อยกันจนลีโอต้องเข้ามาห้ามแล้วก็พาพ่อไปพักผ่อนลาวิน่าก็บอกให้หมอไปพักที่ห้องดนตรีแล้วก็ไขกุญแจล็อกห้องเอาไว้นะครับแล้วก็ส่งกุญแจให้กับโปโลเก็บเอาไว้ซึ่งตัวของโปโล ก็มีคิวที่จะสอบแม็กซิม อดีตคู่หมั้นของอลิเซียต่อ แม็กซิมก็เล่าลำดับเหตุการณ์ของเขาที่มีความสัมพันธ์กับเธอ แต่ทว่าแม่ของเธอกีดกันไม่ให้ทั้งคู่ได้เจอกัน แม็กซิมสารภาพว่าเขาเป็นคนขอเลิกกับอลิเซียเอง โปโลก็ได้ขอแม็กซิมดูการ์ดเชิญที่มีคนส่งไปให้ เขาพิจารณาดูการ์ดนะครับ แต่อยู่ๆโปโลก็เกิดอาการวูบบอดี้การ์ดก็เลยต้องเอาเก้าอี้มาให้เขานั่งพัก เขาก็เลยได้โอกาสสอบบอดี้การ์ดของเขาพร้อมกับโอลิเวอร์ด้วย ซึ่งบอดี้การ์ดก็สารภาพว่าเขาเคยเป็นตำรวจที่ทำคดีของอาลิเซีย เขาเป็นคนอุ้มเธอขึ้นมาจากน้ำ โปโลก็เลยจับได้ว่านะครับบอดี้การ์ดของเขาร่วมมือกับโอลิเวอร์และก็จอยเพื่อดึงให้เขามาร่วมสืบในคดีนี้ และมันจะทำให้หนังสือของโอลิเวอร์ขายดี และทำให้จอยมีชื่อเสียง ส่วนตัวบอดี้การ์ดเองก็จะได้เปอร์เซ็นต์ไปด้วย แล้วตอนนั้นเองนะครับ แม่บ้านโอก้าก็วิ่งมาบอกว่ามีคนร้ายแอบอยู่ในบ้าน แล้วก็ได้ทำร้ายหมอเฟริยาจนตาย ทุกคนก็เลยวิ่งไปดูนะครับลีโอก็เศร้ามากเมื่อเห็นศพของพ่อ ลาวิน่าบอกว่าโปโลเป็นคนถือกุญแจห้องเพียงคนเดียว และทุกคนต่างก็บอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการตายของหมอเลยโอลิเวอร์นะครับก็เลยบอกให้ทุกคนออกจากห้องไป ปล่อยให้โปโลทำงานของเขาไป ในเมื่อเขาไม่ยอมเชื่อเรื่องภูตผี โปโลก็ทำการสืบต่อไปจนมั่นใจนะครับ และเขาก็บอกกับทุกคนว่าคนร้ายที่ฆาตกรรมอาลิเซียก็คือลาวิน่าแม่ของเธอเอง ลาวิน่าก็โวยวายใหญ่นะครับว่าเธอเสียใจกับการตายของลูกสาวมามากพอแล้ว นี่ยังจะมากล่าวหาเธออีกโปโลก็เลยต้องเอาหลักฐานและก็เหตุผลมาเปิดเผยนะครับว่าลาวิน่าน่ะไม่อยากเสียลูกสาวให้กับแม็กซิม เธอก็เลยทำลายสวนดอกไม้ แล้วก็นำดอกไม้ที่มีพิษมาปลูกแทน พอมันออกดอกผึ้งก็จะมาดูดเกสรแล้วมันก็จะกลายเป็นสารพิษ โปโลเองก็ถูกวางยาด้วยน้ำผึ้งที่มีพิษเข้าไปทำให้ระบบประสาทของเขามีปัญหา ได้ยินแต่เสียงของพวกปีศาจถ้าหากเอาน้ำผึ้งพิษนี้ไปใช้ ก็จะทำให้คนที่กินเข้าไปประสาทหลอน เหมือนกับที่เธอใช้น้ำผึ้งผสมกับน้ำชา ป้อนให้ลูกสาวกินทีละเล็กทีละน้อย ทำให้อาลิเซียมีอาการหลอน จนลูกสาวของเธอไปหาแม็กซิมไม่ได้ แล้ววันหนึ่งพอลาวิน่าไม่อยู่บ้าน อลิเซียเกิดมีอาการหลอนคลุ้มคลั่งขึ้นมา แม่บ้านโอก้าที่ดูแลอยู่ ก็เลยใช้น้ำผึ้งยาพิษมาป้อนให้เธอ แต่ใส่น้ำผึ้งมากเกินไปโดยที่เธอไม่รู้ตัว จนทำให้อลิเซียหัวใจหยุดเต้น และพอลาวิน่ากลับมาบ้านพบว่าลูกสาวหัวใจหยุดเต้นแล้ว ก็เลยนำร่างไปทิ้งลงน้ำโดยที่ก่อนจะทิ้ง ลาวิน่าก็ได้ทำเครื่องหมายความพยาบาท ซึ่งหมอฟาริยาก็ตรวจไม่พบหลักฐานการฆาตกรรม และตำรวจก็ดันมาเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ แล้วลาวิน่าก็เอาขวดยาพิษไปซ่อน เธอก็เลยไม่ถูกดำเนินคดี แต่ทว่าลาวิน่าก็ยังถูกแบล็กเมย์จนหมดตัว เพราะน่าจะมีคนล่วงรู้ความลับเรื่องนี้เข้า ซึ่งคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือหมอฟาริยาและจอยที่อยู่ในข่ายที่น่าสงสัย ลาวิน่าก็เลยวางแผนสังหารพวกเขาอย่างแยบยลในคืนนี้ และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยนะครับ ลาวิน่าก็วิ่งหนีขึ้นไปบนตึก และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ เธอถูกวิญญาณผลักตกน้ำลงมาเสียชีวิต แล้วเช้าวันต่อมานะครับ ตำรวจก็มาเก็บศพของจอยหมอฟาริยาและก็ลาวินน่า หลังจากนั้นแม่บ้านโอก้าก็พาลีโอไปรับเลี้ยงต่อลีโอก็ได้สารภาพกับปัวโรว่าเขาเป็นคนเขียนการ์ดเชิญไปให้กับแม็กซิมเองส่วนนิโคลัสและก็หญิงสาวผู้ช่วยของจอยนะครับทางแม่บ้านโอก้าก็ได้ออกเงินค่าเดินทางเพื่อส่งพวกเธอไปยังอเมริกาตามที่ตั้งใจไว้ส่วนปัวโรก็เดินทางกลับบ้านพักขณะที่ยังมีผู้คนมาดักรอเพื่อขอความช่วยเหลืออยู่มากมายสุดท้ายเขาก็หวนกลับมาเป็นนักสืบอีกครั้งแล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ